คือเปิดคลิปนี่มีคนแนะนำโมนองคือไปเลยน้องที่มาเปิดคลิปนี่นะมีกะมีหมบอกมาแน่ละกะ<อ>น่นาจะเปิดใจเบิง้งมีหมบอกมาแน่ละกะกับเฮากับแน,นะนำที่ว่าโสดเนาะจะอลองเปิดใจดี๋ยวลองเปิดใจเบิง้งบางเธอได้คุนคุย เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามเลยครับสมบรเสือทุกทุกฐานเพราะว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศกะยินดีตอนขับเขาส่สวรรค์เซน่ห์อีกคือเก้าคือเดิม <c oughs> ที่วมอนี่กับมาพกมาพอกันก็คือเก้าคือเดิมพ <c oughs> ี่น่อไยเนาะ <c oughs> ก็ได้พาเอฟซีมาโอมาลุก,กับสาวโซนนาไมคคือเก้าคือเดิมหรือว่าสาวโหนนาตาดีนาตาดีบ่แพ้่ผู้ใดคือกันคนนี้ก็ได้เนาะ กะทีได้เข้าไปโอบไปลุมไปสัมภาษณ์ไปทามน้องเพื่อนเพื่อน,นอเพื่อนเปิดคลิปเปิดใจหาคนคุยเพื่อบ่อยากเงาชื่อซื้อบอหเรือพร้อมสาระความสูตรกะทีได้ทามให้เอฟซีได้รับผู้ได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะตอนนี้กะได้มานั่งรอถาน้องเพิ่นกำลังเสริมความง,งามพี่นอ้องเอทั้งในเฮือนทุกคนละเนาะแต่่อน้องเพิ่ลนลงมา,งมมากะทีได้สัมผัสได้โอบลกม,มกันพร้อมๆกันเนาะโดยถ้าหากว่าบเ่เสียทามอะไรบ่เหมาะสมผิดพลาดกะ ขออภัยนะเอฟซีลายๆเนาะโดยโดยสบายดีสบายดียดโดยน้อเปนะก็คือเก่าคือเดิมมาเสิร์ฟก็ได้กะพาเอฟซีมาโอมาลงกับสาวโสดนาไม่สาวโสดนาตาดีอีกคนหนึ่งมึอนี่กันเนาะถือว่าในช่วงงามเท,งเท่งๆพี่น้องเลยสื่อยัองนอกอนุญ,ญาตนะ้ำสื่อไม่สาวไม่เโ,โอ้จัดปีแ้วปัจจุบัน ส,สาว4ปีโ,โอ้เฮียนจบม .7 หลายปีแล้วบ่คือไปได้จบหลายปีแล้วโอ้จบม .7 น้องไปได้ไปเรียนต่ออยังบ่วิชาสะเพาะเฮียนจบเกษตรมาเฮียนจบเกษตรมาเลยโอ้คือบ่ไปเห็ดวิอํานด์บอขมือเห็ดไปได้ขมือนี่บอเห็ดเวียดอยู่โรงงานโอ้ยเวียดโรงงานขมือนี่เนาะหลังจากจบม .7 ปุ๊บแล้วก็ไปต่อวิชาเฉพาะโดย แต่จูวิชาสะโพเราเพียร์จูห้องงานแม่โอ้ยังมาขืดว่าเขาให้ไปทำหลัดว่าได้เขาเนาะก็ไปไกลว่าได้อยู่กับแม่สองคนมีอยู่นอนแม่โอ้ปัจจุบันนี่อยู่น้วเพื่อนนี่มีน้องกับแม่สองคนแม่โอ้พ่อเนี่น้องอนุญาตนำพ่อพอเสียไปหลายปีแล้วโอ้พ่อเสียไปหลายปีแล้วแล้วก็มีลูกคนเดียวเลยโอ้ถือว่าปัจจุบันนี่ก็อยู่เด้อนกับแม่สองคน ตัวาอาซีบก็เป็นชาวโรงงานเลยโอ้โอเห็ุเวียวกโรงงานนี่จั้ปีแล้วเนาะถ้าไะเห็ุเวียกได้ปีหนึ่งโอ้หากเห็ุเวียวกโรงงานได้ปีหนึ่งโรงห้ง,หงงานยังเนงาะโร,ร,รงงานนี่กนโอ้ผ่าเอฟซีมอลมสาวห้งงานอีค้อนอีกคือเก่าคือเดิมมูลนิก,ก็ได้เห็ุเวียวกยอยู่โรงงานอีค้อนในปีหนึ่งโอ้เดือนเดือนนี่คือสีแพงแน่นอนเนาะ ว่าควรได้ใส่ดูดูดูคือทางครอบครัวนี่ก็เห็ดใดเห็ดหน้าคือกันว่บมัไม่เห็ดบลยไม่เห็ดดูแบบเป็นบัมีผู้ชายแมนอยู่สองคนแล้วบนมีผู้ชายเห็ดอุ้ีผู้คัดผู้ไทยให้เนาะคือหน้านี่มีบนดอกนานี่หน้าก็มีเนาะปัจจุบันใหายไปใส่เห็ดนาให่ พี่น้องเห็ดพี่น้องอยู่บ้านเห็ดหลักเขาแบ่งเขาแหวนว่าคือไปเลไดะแบ่งใไฮยูซีหาสอบโอ้ต่อปีเนาะอืมถือว่อาคือจะเห็ดเองพัดบ่มีคนขาดคนไทยให้แม,ม่คือซีหาสอบนี่กับบุกุ้มกินแลน้วเนาะแต่ละปีบุกุ้มกินซื้อซื้อเขากินโอ้ปัจจุบันนี่ซื้อเขากสอบยังมีร้านอานไดนแลน้วเนาะเป็นร้านแล้วเป็นร้านโมเดี๋ยวนี่โฆษณาได้ โอ,โอ้โดยโดยดดเป็นลูกสาวเดียวส <No. S 1> าวก็เลยนี่ลูกสาวหลากกันอยู่นี่โอ้โดยโดยพี่น้องเลยคือว่าน้องคนกับเป็นอีกคนหนึ่งที่ว่ามีการศึกษาสูงพี่น้องพยเนาะคือว่าได้เรียนจบวิชาสะเพาะมาแต่ก็บ่ได้เหี่ยวกยกน้ำผักน้ำรดก็ได้ไปประกอบอาชีพเป็นสาวโรงงานก็คือว่าเราอยู่เมืองฮาวบานฮาวกับมีแต่หรงงานนี่คอนเนาะที่ห้องหับกรรมกรเรียกว่าหับ ดาง,งานฮะแหละพี่น้องเอ้ยเป็นปีแล้วคืออยู่โรงงานนะกับมแต่ผู้หญิงบ่คือว่าได้งินข่าวๆเนี่วนสียรายก็มีแต่ผู้หญิงเห็ดเดียดอยู่โรงงานโอ้คือน้องไปเห็ดนี่เห็ดแน่คะแนงการได้เนาะเก่าอ่าผลิตเอ่อประกอบงานนี่โอ้ประกอบ,อกอบอคือว่าคนบ้านเดียวกันนี่ก็ไปหลายบ่คนบ้านหลายบ้านนอกไปหลายโอ้กตอะตัวทับทรงเนาะแม่นี่ตัวถับทรงทับทรงอื มือนี้เป็นได้จะคือบุญไปเหมือนมูนี้ผักเรียกอ่ะบุญออกพรรษาบุญสังเกตุเลยโอ้บุญออกพรรษาพี่น้องเออเนาะที่ทำของงานนี่ก็ผักแนนคือผักไทยมาใส่บาทโอ้ผักใส่บาทถ้บุญเนาะเดยโอ้ผักผักใครจังมือนี่ผักมือเดียวผักมือเดียวผักมือหนึ่งพี่น้องเออเนาะคือว่ามืออื่นนี่ก็ไปต่อไปเวียดคือเก่าโอ้ที่ว่าหลุดหับทรงตอนเช้ามาหับตอนแรงก็มาทรงแนน โดยโดยโดยไปเนาะเป็นไดศักป,ปัจจุบันนี่คือเป็นผู้นาตาดีผู้บาผู้แพวก็มีนาม,ม,ม,มูอยู่บ่แต่ว่าโอการถักโบมีคนสมมาจริงจังนาเลคนะคุยคุยในมีอยู่เนาะขม่แล้ะก็ไปเจ็ดมาแล้ะก็ยยาไปไทอ่ะโอ้แบบเสร็จมาแล้วก็เงียบเงียบไปอืมคือแบบบวทันมีผู้ที่จะจริงใจจริงจังนำ ปัจจุบันนี่ก็มีบาคนแบบคุยคุยลิลินี่ก็มีอยู่ปัจจุบันนี่แต่เขากับเสร็จมาแล้วกเงียบเงียบไปเสร็จมาแล้วก็เงียบเงียบไปโอ้ก็เลยจะได้คนคุยก็คือไปได้คือเปิดคลิปนี่มีคนแนะนำบมนองคือไปได้น้องจริงมาเปิดคลิปนี่นะก็มีหมู่บอกมาแน่นวการอย่กเปิดใจเบิ้งมีหมบอกมาแน่แล้วก็ กับเฮากับในนามาที่ว่าโสดเนะาะเดี๋ยวลองเปิดใจเดี๋ยวลองเปิดใจเบิังบังเธอได้คุคย,<ห>ยคือมูเปิดใจเปิดคลิปเขากับมีผู้บ่าววะคือมูที่น้องว่ามีมู่นีเขากับมีผู้บ่าวบ่ในการเปิดคลิปเปิดใจเขาก็มีอยู่เขาก็ได้เนาะโอ<ห><ห>้คุณก็ได้บอกแล้วว่าพื้นภาพว่าว่าคนไทยไใสคนไทยใน่ต่างประเทศน่โอ้โดยโดยโดยคือนอกเลยส่ะ คือเปิดคลิปเปิดใจนี่จากร่มคนไทยใสยเป็นพิเศษปติอยี่คนไทยใสแต่ว่าอยากได้แบบผู้ใหญ่คนผู้ใหญ่แน่คน<อ>มีความขอใจแน่นะอยากได้แบบผู้ที่เป็นผู้ใหญ่อายุอายุสูงมันคืออะไระต้นหนโิโบตีแต่ว่าอยากให้ความขอมีความขอใจโอ้มีเหตุผลมีเหตุมีผลโอ้เป็นคน,น,คนมีเหตุผลแต่ว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาให้ได้โดย คือน้องเคยคุยที่ผ่านมาก็เคยมีว่าผู้เบาก็เคยมีเนาะเคยมีแต่แตเสาร์าลมไปหลายปีแล้วก็คนเป็นคนรุ่นเล่าข้าวเ,าเดียวบ่คือว่าเป็นคนมีอายุสูงกว่าคนรุ่นเล่ลาขาวเดียวเนาะโอ้ยเยเลยยคือบัดนี้ก็เลยแบบผมมีคนคุยก็เลยอยากได้คนคุยอยากมีแฟนเนาะก็เลยออกมาเปิดคลิปกะบบัวแต่ คุณนางใสขอเพียงแต่ว่ามีภาวะเป็นคนนำเป็นคนมีเหตุผลถือว่าคบได้ลมได้เนาะส่วนอายุเป็น้นองผู้ใหญ่ซํำใดการบได้การมได้อ<ย>เอาเป็นแฟนได้กับว่ได้ปฏ,ฏิเสธแต่ว่าอยากให้ที่กองผาใจกันท่านต้องขอดายาเขาเห็ุเบี่ยงงานว่าต้องขอใจว่าตวาต้องเห็ุเบียสามารถกิในได้มองได้ แบบว่าอนีญาตสาคัญขอแต่ว่าเป็นคนที่ว่ามีเหตุผลต้องเข้าใจเฮาคือน้องเป็นคนแบบเหตุเวียกเนาะอีกอย่างห้องงานก็คืออาจจะเวลาว่างหรือบทรงกันหรือบทรงกันก็นกนต้องทำามันเข้าใจกันเวลานี้นําคือน้องสะดวกคุยในช่วงไรจะโทรศัพท์เนี่ยช่วงตอนเที่ยงก็หรื่าเลิกงานว่าเขาก็มีโมงเบรกของเราก็<อ>มีโมงให้เบรกให้พัก มือหนึ่งผักจะเทื่ยวน้อมือหนึ่งค่ะถ้าเป็นผักอ่ะมันจะมีผักเบรกสัมงหน้าที่เป็นส้มโอแบบนี้เหมืนจะมีเบรกให้แบบนั้นโอ้ไม่ช่วงใดเป็นเบรกให้ช่วงเที่ยงตอนเที่ยงโอ้ตอนเที่ยงสิบสองโมงเนาะผักเที่ยงโอ้กะสีผักยาวอยอะตรงนี้เนาะแบบประมาณส้มโมหนึ่งโอ้ส้มโมหนึ่งกะเลิกตอนแรงนี่กะประมาณจ็ดโมงน้องเจือโมงสี่สิ โอ้7โมง4 15เผื่อพ่อเพื่อนก็ระดับ9โมง6โมงเนาะเผื่ออะไรกินข้าวกินน้ำแล้วอือก็บ่นตอนนี้คือเวลาว่างน้องเพื่อนพี่น้องเลยเนาะตอนแรกอาจจะเป็นพุ่นละ9โมงพุ่นละพี่น้องเลยจนว่าเอามาให้เราัานก็กินข้าวกินน้ำเนาะคือกลางเวรจะเป็นช่วงที่พักเบรก12โมงตอนแรกเขากัน1โมงบ่ตอนแรก 12โมงครึงพอเ a าเ eight ชีก็โมงครึ่งห่างอีกสโมงโอ้12โมงครึ่งในเขาแล้วเนาะแม่โอ้โดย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 ที่ว่าช่วงเวลาว่างหรือว่าสะดวกคุยในช่วงนี้โดยโดยโดยส่วนว่าอายุนี่กะบ่อสำคัญขอเพียงแต่ว่าว่าแล้วเข้าใจมีเหตุผลสเปคในน้องเป็นคนแบบไหนน้องมักถั่วทรายสเปค สเปคกับโพลิตี้แต่ก็อยากให้สูงกว่าสเปคยโอ้อยากให้สูงกว่าเนาอโอ้น้องชูงร้ห้ารยห้าสิบห้าร้อยห <15 5. S 2> ้าสิบห้าต้องแมนร้ 160, อยหกสิบน้งง <laughs> อใช่ร่าง้เยคือว่าน้องคนนี้มักคนสูงกว่าพี่น้องเลยนาอต้องแมนร้อยหาสิบขึ้นไปอาจจะเกือบได้ทุกคนพแหละพี่น้องูุชา 150, ร้อยห้าสิบบรหกส คือน้องว่าแบบเป็นผู้ใหญ่หละอาจจะเป็นคนแบบว่าเคยมีครอบครัวมีลูกมีอย่างติดมานำเลยจ้ะถ้า่นสนใจในตัวน้องนี่นก็ล้มหมดไปไนี่ก็กลจะล้มได้บดหติทีบ่บทเนาะโอ้ยันว่าติโอ่นเคยมีครอบครัวมีลูกมีเต่าลูกเป็นพ่อห้างพ่อหมายบ่ล้มเลยสินะบ่บบว่าบ่ไปเลบ,บ่ว่าเนะเาะเจ้วบ่ล้มได้ลแบบ้มได้ยันว่าแม่บ่หมักนํำบ่เกี่ยว<ม>บ่ อันไอ้ลูกสาวคนลูกสาวเดียวัดหมักพัวห้างพัวหมาดด้วยโบหมักน้ำโบว่าวาบบนี้ลูกหมักยังแม่ก็หมักน้ำโอ้ลูกหมักยังแม่ลูกหมักยังแม่ก็หมักน้ำขอเพียงจะแบบโอแมวบันติเนาะสำคัญและลูกตัดสินใจหลักการว่าสูบผนฟังขึ้นห้องเปิดคลิปนี่เป็นกระหู้น้ำบ่อกะหู้อยู่เป็นกรฮู้อยู่เน้องยันเราเปิ่นบะฮู้นะโอเที่ยวบ้าน้องเปิดคลิปนี่กรฮู้เนาะ เปิดก็เคยจมโอ้ยังได้ดูเคยมาช่วยเวียยช่วยยังเคุณก็เคยว่าเอาหยอกอยู่วะก็เคยว่าหยอกอยู่แต่กับบูมี่ยังบูมี่จ็กคุณว่ายอยคนว่าอรีแน่นโอแต่กับคือผู้ลูกสาวนะฝัดบูมี่คนคนจีบเนาะคันว่าสิเอามาหายเพิ่นกะบปวดจักแนสิวาเนาะเพราะว่าบูมี่คนลมมีคนจีบถ้าว่าเปิดคลิปไปแล้ว เอฟซีของพอเสือในสุรานี่เป็นคนทางฝั่งไทยแน่นอนเ,เป็นหลักๆเป็นชนรานเลยเนาะคนไทยตาพุ่นลมพุ่นหมักแล้วไปได้บ่ไปอยู่ัางไทยตัวนี้ไปบ่ได้เพราะอะมีคนอยู่ในเมป็ฮลูกู้เดียวโอ้ลูกผู้เดียวเนาะ,ะที่ว่าไปไปมาๆเนี่ยอาจจะ<ด>อาจจะได้เนาะโอ้โห<อ>ยโดูโดูพีนะไป ลูกสาวกุบก็อยู่นี่ลูกสาวลาก็อยู่นี่คือว่าแหละี่นอนไปนอนที่ว่าไปไปมามานี่ก็ได้ได้อยู่เนาะแบบสิ่งที่้ชาซมีที่น้องบ่มักก็มีบ่สิ่งที่้ชาซเป็นไม่ยังเนาะ้ชายเจ้าสู้โอ้ยลหลายคนบ่โอ้ชายเจ้าสู้หรือว่าขบพ้อมกันหลายคนนี่บ่มักโดยโดยโดยกินเหล้าสูบยาดิหมักบ่ กิเหลาได้อยู่ายสุดยากับเออเาพ่นอันสูบก,กระแทกทามักกะเออเข้าใจเข้าใจกับเข้าใจเพ่นเนาะแต่ว่ากินแบบจุนติดกับบัวาได้เนาะโอเคนคําพี่น้องเ้ยเนาะนะนี่ก็สิ่งที่ผู้ชายมีและก็น้องพ่นมอกอาซีบที่น้องหักมีถนอกปัจจุบันนีหมักอาซีพอย่างที่ใจเห็ุศาสตรในอาานาคต เกเษตรน้ำอยู่ให้อยู่เพื่อนนี่แหละโอ้ oh. คือน่องก็จบกเกษตรมาเนาะ, mm hmm. ะเปรียบว่ามักก็แบบเป็นการเกษตรอยู่น้ำบ้านน้ำซองอยู่น้ำเพื่อนเฮาโอ้โดยโดยโดยชูม,มือได้เห็มมอดอยู่บ่ะขู่มือนี่กลับ่าได้ยเห็ดมาได้บุญชูยังอยู่เพื่อนมีเวลาขู่มือโดยโอ้ oh. คือนองนี่ mm hmm. ผักแต่วันวนอาทิตย์เราเลยไปได้ mm hmm. วันเิดมือเดียวมีเวลาวันเดียว,วยก็คือตอนเศร้าไปแต่เศร้าตอนแรงมากก็มืดแล้ว,ลว,ลวนออ้อกที่ว่มีเวลา<ด>ที่ว่าอชีพทีเฮียนมากเลยบริเหตุบเดดูดดดคือเป็นเช้าเห็นเรียงของงานกะวัาได้จริงเหตุเรื่ากะได้งเงินเป็นก้อนเจนึงจะออกมาเรื่อว่ากะเหตดตลอดไปก็คือแบบไรกะถ้ามีเงินตั้งตัวก็อยาง ออกมาเห็ดมาโอ้ออตอนนี้เอาก็ยังโสดเนาะไปสะดวกมาสะดวกเนาะบางทีเฮาหาเงินได้เป็นก้อนจะออกมาเห็ดเป็นของตนเองเป็นอาชีพของตนเองโ,อโดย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 คือนอกว่าผักกันเกษตรเป็นเนื้อที่เห็ดในกระมีแล้วบะชโนถ้าถ้าได้ออกมาเห็ดก็อาจจะเป็นอยู่หน้าอยู่อันนั้นถ้าว่าเฮาได้ออกมาเห็ดถท้ามีทึนเนาะ จับเห็ดยูนาคือยูนามีเนื้อทีลาอยู่แล้วกับพอมีอยู่แต่กระบกว่างโดยก็ะพมีโดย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 พี่น้องเลยเนาะคือปัจจุบันในกระสาวใหม่กระโสดกระตองการคุณคุยนี่น้องว่าเป Dieu, ิดคลิปเปิดใจท่ามีคนโอ้คนล้มคนสนใจแล้วเปิดหักคนหมักนอกแล้วนะเพิ่นพรออมสลระความโสดนำนี่จะแต่งงานนันเดวฉันน้องกร้พมแล้วบอในส่วนนี้ ก็เพิ่มแต่ว่าต้องเบิ่งก่อนล่ะคนทีลมนหนักนะอ่าเขากันได้บ่อลงกันเขาใจบอ่อต้องเบิ่งนก่อนตอนอัวนีการยังให้คำตอบก็ได้คือ <c oughs> ว่าเรื่องสาระคำสวดนี่กะแมนว่าได้นาะแต่กะต้องลมต้องคุยกันสกักกอนวันนีสไซนี่เขากันบอ่อไปกันได้บ่อ <c oughs> ถ่าวาลม่มทาบวาคุยเพื่อให้เข้าใจกันนี่ใช้เวลาโดนทักเดือนเนาะจริงกะตัดสินใจ ศึกษากันไงแต่ไล่ตัวนี vais, os, ้กต่คันเอากันแน่ๆก็ต้องไลยเดือนแน่ๆต้องไา่เดือนแน่เนาะโอ้ต้องไลยเดือนแน่บจนว่เนนาเุนเนเเเาไปละจนว่าเข้าใจกันไว้ใจเชื่อมันกันเนาะอือโดยโดยพี่น้องไอ้ทุกอย่างก็ต้องมีการศึกษาต้องมีการปรับความเข้าใจกันคักแน่เนาะน้องก่อนจะใช้ชีวิตคู่น้องไปตัดสินใจเบื่อปรับไว้ว่านี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะเนาะ สำคัญเลยคือต้องให้แม่ฮู้จักนำต้องให้แม่ฮู้จกักนำโดยคือต้องมาผักใส่บาด์ลูกชายพอไปเสาะทำบุญเรียล่นๆใช่โอ้ถือว่าถูกเทศากาลเพิ่นผักให้บ่หูงานแม่ถูกเทศากาลที่มีงานโอ้ไปบุญสูเครื่อบ่สักมื้อแรงบ่ได้ไปบ่ได้ไปดอกเนาะยังไปลอยกระทงบ่อดีไปบ่ได้ไปเนาะยังหาคร่ได้ยังบ่มีคู่ เดิ้ลด,ดังยังอย่างกูพี่ขู่เตียวออกพรรษานี่อยู่สวรรค์แก็งสวรรค์สินะควนจะเห็นบุญส่วงเวือกะยามแรงกะจะลอยกระทงโอ้คือผ่านมาคือไปยูป่้านก็เคยไปแต่สองสามปีปีก่อนเคยไป<อ>แลป้วก็ไม่ไปเลยตอนนั้นมีคู่อตอนนะ ตอนนั้นไปกับหมู่ししตอนนั้นอตอนนั oh, dog, dog, dog. ้นก็ไปกับหมู่โอ้ยจะมีครูลอยกระโถงถอดพี่น้องตอนนั้นก็ไปกับหมู่มีหมูอะไรลอยแล้วกันเนาะโอ้โดยโดยโดยถอกเอ้ยเอาเอาซะกรสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะการโอการลงกับน้องเพื่อนทหารว่าบทเสือถามอันใดยังบวบดยังบวบกับคอมเมนต์มาในคลิปพี่น้องเอ้ยน้องบรเสริฐกรสิถามให้อีกในโอกาสหน้า ในเมื่อมาอัปเดตนอกพอดนอีกแหละเป็นเอเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าบอสเสิร์ตถามอันใดบ่เหมาะสมหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะเอฟซีรายๆเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่เสิร์ตเด้อเพื่อเป็นกําลังใจให้บ่เสิร์ตกับพร้อมน้องใหม่เนาะเพื่ออันได้แฟนไวๆพี่น้องเอ้ยโดยโดยทั้งกะขอกล่าวกับว่าสบายดี